กูเปิดธีมละ เออได้ละ
โอเคครับผม
มึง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 พิมพ์มึง เดี๋ยวกูพิมพ์เอง แต่นี่มีเลิกเก็บของแล้ว <laughs> เรือพีผสมไม่เฮียนี่ โดนจะมีคนดูไหม ให้สติมันค้างวะ มันสะดุดสะดุดอะไอ้ห่า งงว่ะ ให้สติมันค้างวะ อ๋อ เออถูกแล้วอะ ซ่อมของอยู่ไหนวะไอ้นัท
ฮะ
เอ้ฟิกอยู่ไหนวะ กูเจอไอ้เฮียนี่วะ
มึงต้องไปซื้อไอ้กล่องเครื่องมือแล้วก็ไปกดหุ่นที่โรงเรียน
ได้ไอ้เฮียนี่ทุบกู ปากฉลามด้วยไอ้สัตว์ ห้าวเหรอไอ้เฮียห้าวเหรอห้าวเหรอ ไอ้เฮียนี่เติมมึงหนึ่งร้อยมั้ยเนี่ย
เออ
โอ้ข้อเซฟอันนี้ก็ไม่เอานะไอ้เฮีย มันอยู่ไหนวะ ฟิกอยู่ไหนวะฟิกซ่อมของนี่นี่นี่อยู่ทุกโรงเรียนนะ ต้องจำไว้ เออนี่ไงฮะ ไหนวะกู มึงกดซ่อมได้จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหน
เนี่ย คุณต้อง กล่องเครื่องมือ
นี่ซื้อกล่องเครื่องมือก่อน
เออกู กูกูได้กูได้สนับปลอมมาด้วยอ่ะ กูได้กูได้สนับทองธรรมดามาด้วยอ่ะ
นี่กล่องเครื่องมือซื้อ
มึงดู มึงดู
นี่กล่องเครื่องมือครับ
กูกูได้กูได้สนับปลอมมาด้วย
เออ
เอาเอาไว้แจกเอาไว้แจก
ฮะ
ไม่รู้กูไปกูไปตีใครไม่ได้นะไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะลืม กูตีมั่วหมดอ่ะ กูต้องถือกล่องแล้วก็